ไขมันนั่นเองนะคะ
ข้างล่าง
ที่มาแปะอยู่ทำให้หลอกเราคิดว่าเป็นเงาของหัวใจที่โตนะคะ อ่า
อยู่แน่
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เห็นว่าคนไข้คนนี้หัวใจอาจจะดูไม่โตเนาะ แต่ว่ามีลักษณะของ infiltrate ทั้งสองข้าง โดยเฉพาะกระจายตัวไปจากบริเวณขั้วปอด นี่เป็นลักษณะของหัวใจ วายใช่ไหมคะ หัวใจ วายหรือว่า congestive heart failure นะคะ ก็จะดูว่าคนไข้คนนี้อาการคงไม่ค่อยดี เพราะว่าคนไข้มีการใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น endotracheal tube ถูกไหม ตำแหน่งดีไหมคะ ตำแหน่งเหมาะสมไหม เห็นไหม
หาปลายไม่เจอ
ใครเห็น เห็น endotracheal ทุกทุกคนใช่ไหมคะ
นะอะไรนะ
อ่าตำแหน่งโอเคไหมคะ
เห็นค่ะ โอเค
โอเคนะ เพราะว่ามันสูงกว่า carina นะ ประมาณสอง สองเซนได้นะ โอเค แล้วใครเห็นอะไรอีกไหมคะ เห็น เห็นอันนี้ไหม อ่า อันนี้คืออะไรคะ
อี เค จี lead อี เค จี ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ ไอ
อี เค จี เหรอ
เอ ไอ
ไม่ใช่ อ่า
ใส่ เอ ไอ
ใช่ไหม เราเรียกว่า ไอ เอ บี พี ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน aorta ตำแหน่งเหมาะสมไหม ปกติ aorta วิ่งมาแบบนี้นะคะ
ใช่
ไอ เอ บี พี ก็จะต้องอยู่ใน descending aorta นะคะ ตำแหน่งก็คือไม่ควรจะเกินกับ นี่คือ นี่คือขอบของ aorta ถูกไหมคะ ไม่ควรจะเกินขอบของ aorta ควรจะต่ำกว่าขอบประมาณหนึ่งเซนนะคะ ขึ้นกับการที่เขาจะวัดว่าตรงไหนมันก็จะปรับขึ้นปรับลงได้นะ ช่วงที่ใช้งานนะคะ อันนี้คนไข้คนนี้ก็ใส่ ไอ เอ บี พี แล้วก็ใส่อะไรด้วยคะ เหมือนจะเป็น external กระตุ้นการเต้นของหัวใจนะคะ คนไข้ก็พอได้รับการ
เทป
เครื่องมือเข้าไปช่วยเนี่ย คนไข้ก็ดูเหมือนปอดเนี่ย ที่บวมน้ำก็จะแห้งลงนะคะ ก็คือมีอากาศเข้าไปมากขึ้น น้ำก็แห้งลงนะคะ เครื่องมือก็ยังอยู่ คนไข้ก็ดูดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ คนนี้หัวใจดูเหมือนโตๆนะ โตไหมคะ
โต
เนื้อปอดปกติหรือเปล่าคะ
ปอด
ไม่เนาะ ก็จะเห็นมีแผลนะคะ สองข้างเนาะ กระจายสองข้างเลยนะคะ คนไข้คนนี้เป็นคนไข้โควิดนะคะ คนไข้โควิดถึง stage หนึ่งเนี่ย ก็อาจจะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น เอ อาร์ ดี เอส นะ ก็คือมีการทำลายของเนื้อปอดนะคะ ปอดก็จะมีลักษณะขาวเหมือนจะเป็น pulmonary edema เลยเนาะ นะคะ แล้วก็คนไข้คนนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็จะแย่ลง ก็จะเห็นว่าอันนึงกรณีที่หัวใจโตและมีแผลในปอด นอกจากเราต้องแยกภาวะหัวใจล้มเหลวแล้ว เราต้องแยกกับภาวะที่เราเรียกว่า เอ อาร์ ดี เอส หรือภาวะที่เนื้อปอดเนี่ยถูกทำลาย คนไข้ที่แย่ๆที่อยู่ใน ยู ทั้งหลายแหล่เนี่ย คนไข้จะนอนถ่ายเอ็กซเรย์ การหายใจของคนไข้ก็จะไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเงาหัวใจเนี่ยมันจะดูโตกว่าปกติ มันจะทำให้เราคิดว่าคนไข้คนนี้หัวใจโต แต่ถ้าเอาคนไข้เนี่ยมาถ่ายในท่าปกตินะคะ ท่ายืนแล้วก็หายใจเต็มที่ เงาหัวใจอาจจะไม่ใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะเราดู เพราะนั้นการดูฟิล์มในห้อง ไอ ซี ยู ทั้งหลายแหล่เนี่ย เราจะดูว่าเห็นว่าคนไข้เนี่ยดูเอ็กซเรย์ออกมาเงาหัวใจจะดูใหญ่ๆหมดเลยนะคะ เพราะเป็นการถ่ายในท่านอนแล้วก็หายใจไม่เต็มที่นะคะ เพราะนั้นการจะประเมินว่าคนไข้หัวใจโตต้องก็ต้องใช้องค์ประกอบนี้ไปร่วมในการพิจารณาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแน่นอนคนไข้คนนี้หัวใจโตเนาะนะ หรือว่าใครไม่โต ใครว่าหัวใจไม่โตยกมือขึ้น ไม่มีนะคะ คนไข้หัวใจโต คนไข้คนนี้ก็คงจะใส่หลายอย่างเลยอ่ะ อันนี้ก็ ไอ ซี ดี มีใครเห็นอะไรอีกบ้างไหมคะ tube เนาะ
เคย ผ่าตัด
endotracheal tube เห็นอะไรอีกคะ
เคยผ่าตัดหรือเปล่า
อันนี้อะไรคะ น่าจะมีใช่ไหม
อะไรวะ
เห็นไหมคะ
อาร์ โอ พี สตาร์
ฮะ
เวลเวอร์
สการ
ไม่เอาวะ
ว้าว
ไม่รู้แต่ว่าเคยผ่าตัดอะ
อืม เหมือนมีเว้าใช่ไหมคะ มีเว้า replacement คนไข้คนนี้น่าจะการมีการผ่าตัดเปลี่ยนเว้านะ มีใส่ เออ เวลาเราดูเราก็ต้องดูตำแหน่งเหล่านี้ด้วยนะคะ
ใส่
ว่าเหมาะสม ไอ้นี่เส้นอะไรคะเนี่ย
ไม่
ฮะ
ใส่
รู้ไหมคะ เส้นอันนี้อยู่นอกหรือในคนไข้
น่าจะอยู่นอก
อ่า เก่งมากนะ
นอก ข้างนอก
เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราต้องรู้ว่า เอ็กซเรย์เนี่ยมันเป็นภาพสองมิติ ทุกอย่างไม่ว่าจะนอกในคนไข้ซ้อนกันหมดนะคะ เราต้องใช้หลัก anatomy เข้าช่วยด้วยนะคะไอ้อย่างเงี้ยมันภาพมาแบบนี้มันไม่มีอธิบายด้วย
เนี่ย เออ
anatomy อะไรเลยเนาะไม่เป็นสายที่อยู่ในออร์แกนอะไร
ใช่ไหม
ไอ้อย่างเงี้ยโอเค อยู่ใน pleural cavity ถูกไหม
สอง อันนี้คืออะไร
อันนี้อยู่ในเทเคียถูกไหม เมื่อกี้อยู่ใน aorta ถูกไหม
ข้างขวา
อันนี้ก็น่าจะอยู่ในเว้าตำแหน่งของนะคะ
ข้างขวาที่กลมๆอ่ะ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ anatomy ก็จะใช้มาช่วยในการประกอบ อันนี้ก็น่าจะเป็นสาย อี เค จี ที่เขาพาดอยู่นะคะ
คืออะไร
อ่า อันนี้ใครเห็นอะไรผิดปกติไหมคะ
ใบเข็ม
ฮะ อะไรเอ่ย
เหมือนคนฝังเข็มอ่ะ
อ่า เห็นเห็นเป็นเหมือนเป็นขีดขีดใช่ไหมคะ
คนฝังเข็ม เออเป็นใบเข็ม
ขีดแบบนี้นี่เป็น เอ่อ density ของอะไรเอ่ย ใช้ calcification ไหม ไม่ใช่ เป็นอะไรคะ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะ soft tissue มี air ใช่ไหมคะ มี fat รู้ไปแล้ว อันนี้เป็น มี bone ใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็น
น่าจะคล้ายๆมีโบน
density ของ
ของโบน
metallic
นี่น่าจะ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีห้า มันจะมีห้า density ที่อยู่ในฟิล์มเอ็กซเรย์ที่จะมาอธิบาย อันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น metallic นะคะ
หนากว่าโบนถูกไหม
ที่อยู่นะคะ ถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะเจอในคนไข้บ่อยๆ ที่คนไข้เขาจะไปฝังฝังเข็มอะเนาะ อันนี้จะอยู่ที่
จริงด้วย
chest wall ของคนไข้ คนไข้ก็จะฝังไว้ตามตัว พอเอ็กซเรย์มาอย่างเงี้ยเราบอกได้ไหมว่าอยู่ในปอดหรือนอกปอด
อืม น่าจะอยู่นอกนอก้
ไม่ได ใช่ไหมคะ เราบอกไม่ได้เพราะว่ามันมีการซ้อนทับกันอยู่นะคะ แต่โดยปกติพวกนี้ก็จะมักจะอยู่ที่บริเวณ chest wall บางครั้งก็จะฝังอยู่ข้างนอกนะคะ อืม ก็เป็นกองแบบนี้ อ่า แล้วนี่ก็จะดูเป็นภาพสุดท้ายแล้ว อ่า อ่ะ สี่ภาพนี้นะคะ คิดว่าคนไข้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่า อันนี้คนนี้ อันนี้ภาพเดียวกันแน่ๆนะคะ อันนี้กับอันนี้เป็นคนเดียวกันไหม หรือว่าอันนี้เป็นคนนี้ คนนี้หรือคนนี้
คนนี้กับคนนี้น่าจะเหมือนกัน
อันนี้ฟิล์มนี้เป็นคนเดียวกันไหมคะ ดูเป็นคนเดียวกันเหรอ
คนก็น่าจะแยกกัน
ฮะ
คนข้างล่างเหมือนกัน ข้างบนน่าจะแยกกัน
คิดว่าคนนี้เป็นคนกับคนนี้คนเดียวกัน หรือคนนี้กับคนนี้เป็นคนเดียวกันคะ
ข้างบนกับข้างล่างคนเดียว
คิดว่าข้างบนกับข้างล่างนี่คนเดียวกันเหรอคะ อันนี้ก็คนเดียวกันอย่างเงี้ยเหรอคะ และอันนี้คนเดียวกันไหม
ไม่ ไม่รู้
เราดูยังไงอะคะว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่คนเดียวกันอะ เอาเวลาฟิล์มผิดคนนะเคยเจอบ่อยๆไหมคะ
อันไงมัน
เราดูได้ยังไงว่าไอ้คนนี้ฟิล์มผิดคนหรือว่าถูกคน
ต้องมีอะไรที่เป็น
นอกจากที่เขาเลเบลมาถูกหรือผิดแล้วเนี่ย เราดูได้ยังไงจากฟิล์ม เรามีความรู้สองวันที่เราเรียนมาวันนี้ ดูออกไหมเนี่ยว่าคนไข้คนนี้ฟิล์ม เราใช้อะไรในการเกณฑ์อะไรในการดูว่าคนไข้คนนี้เป็นคนเดียวกัน
คือดูจาก rib อะค่ะ
ดูจากคลิป
ใช่ค่ะ rib ก็คล้ายๆกันแล้วแบบเหมือนเหมือนพวก ซี โอ พี ดี อย่างเงี้ย
ความห่างของ
อ๋อ
ความห่างของ
แล้วก็
คือคืออย่างเงี้ยน้องดูว่าคนเดียวกันใช่ไหมคะ
ยังไงมันก็ต้องเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
อาจจะให้ดูอื่น
เพราะตัวก็ลักษณะ
เป็นคนเดียวกัน
อ่า
คล้ายๆกัน
เพราะว่าอันนี้ดูหัวใจโต อันนี้ดูหัวใจเล็ก ใช่ไหมอืม ซึ่งไม่ได้ใช้ในการดู เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะดูดูกระดูกเป็นหลักใช่ไหมคะ เพราะว่าเงาในร่างกายเนี่ยหัวใจเนี่ยมันโตเล็กได้ แผลในปอดก็อย่างที่บอกมันก็หายได้เป็นได้ใช่ไหมคะ หายใจเข้า
ดูกระดูกกระดูกไม่ห่าง
หายใจอะไรทั้งหลายแหล่เพราะฉะนั้นเราจะดูคนไข้คนนี้เป็นคนไข้คนเดียวกันหรือเปล่า
กระดูกไม่ห่าง อาจารย์ไปขาย
เราจะดูเงาของกระดูกอย่างเงี้ย คนนี้เห็นว่าเหมือนกับจะคนละคนนะคะ แต่ถ้าเราดูเงาของกระดูกเนี่ย เขาจะดูเงาของกระดูกเนี่ยเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
แล้วก็บางคนหายใจหายใจเต็มปอดบางคนหายใจไม่เต็มเออ
นะคะ จริงๆแล้วอ่าอันนี้สี่อันนี้คือคนไข้คนเดียวกันหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ
อันนี้ก็ต้องมีความห่าง
ก็น่าจะได้ไอเดียในการที่เราจะใช้ความรู้ที่เราเรียนมาสองวันนี้ในการที่จะไป
คนที่เริ่ม สรุปคนเดียวกัน คนเดียวกันหมดเลยเอาเหรอ
apply ใช้ในการดูแลของคนไข้นะคะ ก็
ดูเงากระดูกเงากระดูกมันเหมือนกัน
มี มีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
เห็นปะเงากระดูกมันเหมือนกัน
อาจารย์อยากให้ขยายความ
ไอ้แบบนี้เหมือนกัน
collapse หน่อยค่ะอาจารย์
อะไรนะคะ
คอแหละ
อ่ะอยากให้อาจารย์ขยายตรงคำคำจำกัดความ
Collapse อะค่ะ อยากให้อาจารย์ขยายความจำกัดของคำว่า collapse หน่อยค่ะพอดีหนูฟัง
คำว่าอะไรนะ
collapse ค่ะอาจารย์
Thorax
ใช่ใช่
อ๋อ คำว่า thorax ใช่
ของชิ้นช่องว่าง
ใช่ใช่ค่ะ
ไหมคะ thorax นี่ก็คือช่องทรวงอกนะคะ thorax นี่ก็คือทั้งหมดเลยเนี่ย thorax ก็คือตั้งแต่
collapse collapse ที่อาจารย์เขาสงสัย
แลบอะค่ะอาจารย์
อ๋อ collapse
ค่ะ
เนี่ยค่ะอันเนี้ยค่ะเนี้ย
Collapse เนี่ย collapse ก็คือ atelectasis นะคะ อันนี้น่าจะเป็นภาษากรีก มันความหมายเดียวกันนะคะ atelectasis ก็คือการที่ปอดแฟบนะคะ collapse ก็คืออันเดียวกันเป็นไม่ใช่ได้เป็นภาษาภาษาอังกฤษมั้งอันนี้มันมาจากภาษากรีกอะเออ collapse ก็คือภาวะปอดแฟบนะคะ
เออเห็น
atelectasis กับ collapse คืออันเดียวกัน
แถมจะเปิดคำว่าคอลแลบ
เวลาอ่านฟิล์มเขาบางทีเขาอาจจะบอก collapse บางทีเขาจะบอก atelectasis สองอันนี้คือใช้ด้วยใช้อันความหมายเดียวกันเลยนะคะอ่า
ส่วนใหญ่เราคนแต่แอตเล็กไง
อ่า ไม่แต่เราเรียน
เออแต่เรามอง
เราเรียน
มีข้อคำถามอีกไหมคะ
มองคอลแลบ
เรา
คอลแลบ ก็คอลแลบตามนั้น
ทางบ้านมีข้อคำถามอะไรไหมคะ สามารถส่งมาทางแชทได้นะคะ